เขียวเหนียวเกย์แล้วกัน
อ่ะเขียวเหนียวเกย์เอาให้แฟดไปเลยวันนี้
เขาทำแล้วมีความสุขแล้วมันไม่ได้แบบว่าเบียดเบียนคนอื่นผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
เลือกเลยว่าเราอยากเป็นเพศอะไรก็อย่าปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขค่ะ
ตอนนี้อยู่ในเดือนของเดือนมิถุนายนนะกับเดือนเทศกาลแห่ง Pride Month นั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเด็กสยามที่นี่สักนิดนึงดีกว่าว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในช่วงของเดือน Pride Month
คำว่า pride ก็คือภูมิใจในสิ่งที่ตัวเราเป็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพศไหนก็ตาม อะไรที่เรา appreciate กับความเป็นเราก็คือคำว่า pride
คิดว่ามันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลครับว่าแบบแต่ละคนมีความชื่นชอบในเรื่องเพศแบบไหนบ้าง
เป็นสีสันเป็นแบบสายรุ้ง
อิสระเสรีของคนเนอะแล้วก็ความสนุกสนานได้เป็นตัวเองเต็มที่
Pride ก็แบบ
ความหลากหลาย
ภูมิใจแล้วก็มีแบบความ diverse ด้วยค่ะ
เป็นความหลากหลายที่แบบทุกคนก็แบบสามารถที่จะเป็นตัวเองได้ค่ะ
คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่สัมภาษณ์สองคนเป็นอย่างนี้หมดนะ
กระเทยกระเทยพี่เกย์ต่างๆ ก็คือเป็นเดือนของเพื่อนเรานั่นแหละ
เออเป็นเดือนของเพื่อนเรา
หมายถึงความหลากหลายครับไม่ได้หมายถึงเรื่องเพศอย่างเดียวหมายถึงเช่นการชอบอะไรต่างๆ เราก็ถือว่าเป็นความหลากหลายด้วยครับ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของความหลากหลาย ก็อย่างที่ว่าก็รสนิยมทางเพศต่างๆรสนิยมความชอบของแต่ละคนก็มีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับ
ก็แสดงออกได้เต็มที่นะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาสามารถปิดกั้นความเป็นตัวของเราได้ครับผม
ตอนหนูนะก็มีเพื่อนเป็น แอล จี อยู่ค่ะ ก็รู้สึกว่าพอได้รู้จักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบสนุกสนานมาก
เขาทำให้แบบเราหัวเราะขำเวลาดู YouTube ทุกวันนี้ก็ดูแต่แบบ แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว
แอล จี ที วี หรือเปล่า
Be proud ค่ะ ไม่ต้องอาย แล้วก็แบบภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ
อยากให้มั่นใจต่อไปค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกเพศมันก็เท่าเทียมกันอยู่แล้ว แล้วก็แบบมันสวยในแบบของตัวเอง
เลือกเลยว่าเราอยากเป็นเพศอะไรก็อย่าปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขค่ะ
ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคนะเขาทำแล้วมีความสุขแล้วมันไม่ได้แบบว่าเบียดเบียนคนอื่น ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
เก่งมากค่ะที่ก้าวข้ามผ่านความกลัวต่างๆ ที่แต่ก่อนอาจจะไม่มีเปิดเผยมากเท่านี้ แต่ตอนนี้คือแบบกล้าและเก่งมากที่แบบถึงตรงนี้ได้
ดีใจด้วยที่ได้เห็นแล้วก็ได้เจอทุกคนที่มีความรักที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
หนูว่ามันก็ดีแล้วค่ะ คนบางคนแบบไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องกลัวที่จะแบบเป็นตัวเองในแบบสังคมแล้วแบบทุกคนก็แบบเริ่มยอมรับได้แล้วค่ะ
หนูชอบที่แบบว่าเขากล้าแสดงออกแล้วก็มีความชอบเป็นของตัวเองค่ะ แบบมีความมั่นใจมากๆที่แบบว่าไม่สนใจสังคมภายนอกว่าแบบเขาจะมองว่าดีหรือไม่ดี แต่ว่าเขาเป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะ ชอบที่เขาแบบกล้าแสดงออก
เออเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าสังคมอาจจะยังแบบไม่ค่อยเปิดกว้างขนาดทุกวันนี้ แต่ว่าทุกวันนี้เราสามารถ free feel free to be like whatever you want
รู้สึกว่าแต่ก่อนนะครับมันมีความปิดกั้นมากกว่านี้ในเรื่องของเพศอะครับแต่ว่าสมัยนี้ก็เปิดกว้างมากขึ้นทั้งในเรื่องของการแต่งตัวการแสดงออกต่างๆ
สังคมสมัยนี้มันมีโอกาสให้เรามากมายในการที่กล้าแสดงออกครับในทุกๆเรื่องเลย
ปัจจุบันเราสามารถที่จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เราสามารถเป็นตัวเองได้เลย just be yourself ครับ
ก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มมีความ equality มากขึ้นแบบว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะเริ่มสร้างความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงในสังคม คิดว่าเป็นสีชมพู เพราะว่าเข้ากับเมคอัพวันนี้
เป็นสีแดงแล้วกันครับ
สีแดง
ชอบสีแดงด้วยผมแดงด้วย
นี่ไงรู้เลยสีแดง
สีฟ้าครับ
สีฟ้าเพราะวันนี้มาในลุค
สีฟ้า
เขียวเหนียวเกย์แล้วกัน
อ่ะเขียวเหนียวเกย์เอาให้แป๊ดไปเลยวันนี้ มิถุนาขอนี้เติมเกย์ให้กับคุณไหมคะเออใครคะ
แกงฮิวหวีมาก
แกงฮิวหวี
ดูตอนกินข้าวทุกวันแล้วแบบกินข้าวอร่อย
ใช่ค่ะหนูก็เหมือนกันค่ะ ชอบแกงฮิวหวีมาก
ชอบทรอยซีวานครับ ชอบเพราะว่าชอบเพลงเขาด้วยชอบลักษณะการแบบแต่งตัวต่างๆอะครับ
พี่มิกซ์เฉลิมศรีค่ะเพราะว่าพี่เขาร้องเพลงเพราะค่ะ
หนูจำชื่อพี่เขาไม่ได้แต่เขาพี่เขาชื่ออะไรเปเปอร์
อ่ะเดี๋ยวช่วยคิดอ่ะเปเปอร์ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเปเปอร์ก็เป็นเป็นเหมือนเน็ตไอดอลเนาะสวยมาก
สวย
อ่ะสัมภาษณ์กันมาจนพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้หลากหลายความคิดเห็นในเรื่องของ Pride Month นะจากเด็กๆในสยามแห่งนี้นั่นเองนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทางของทาง The Art Clinic and Hospital ไว้ด้วยละกันนะครับ ซึ่งแน่นอนสาขาสยามสแควร์เราอยู่ชั้นสามสามารถขึ้นไปพูดคุยรับบริการกับที่ The Art แห่งนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ